สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะประเด็นกันเรื่องหนึ่งที่กำลังฮิตเลย ตัวละครรุ่ยเจี๋ยจากซีรีส์สงครามส่งด่วน Mad Unicorn นะครับ หลายคนอินกันมาก
ใช่ค่ะ แล้วเบื้องหลังตัวละครนี้เนี่ยก็คือคนจริง ๆ ที่น่าสนใจมาก คุณ Di Weijie หรือเหว่ยเจี๋ย ผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็ COO ของ Flash Express เลยนะคะ ยูนิคอร์นตัวแรกของไทยเรานี่แหละ
ใช่เลยครับ เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาเอ่อจากหลายที่เลย ทั้ง ที เอ็น เอ็น Marketing Oops Manager Online เขาพูดถึงบทบาท แนวคิดวิธีทำงานของคุณเหว่ยเจี๋ยไว้เยอะ
ค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาดูกันว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้เขากลายเป็นเหมือนฟันเฟืองหลักที่ขับเคลื่อน Flash Express ให้สำเร็จแบบ โอ้โห ปรากฏการณ์เลย
คือจุดเริ่มต้นนี่ก็น่าทึ่งแล้วนะคะ ตอนคุณคมสันลีเขาตามหามือขวาที่แบบต้องเก่งที่สุด
ครับ
ถึงกับไปถาม เอช อาร์ ระดับสูงของอาลีบาบาเลยว่า ถ้ามีใครลาออกแล้วบริษัทจะเสียดายที่สุดเนี่ย คือใคร
แล้วคำตอบก็คือ
ชื่อเหว่ยเจี๋ยคนนี้เนี่ยแหละค่ะ
โห พอได้ชื่อมาแล้ว การเจอกันครั้งแรกนี่ก็ เออ เหมือนหนังคนละม้วนเลย คุณคมสันใส่สูทเต็มยศ
ค่ะ
แต่ไปเจอคุณเหว่ยเจี๋ยแบบ ชุดลำลอง เสื้อยืด กางเกงขาสั้น ในร้านอาหารเล็ก ๆ ด้วยนะ
อืม มันก็อาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างนะคะ คือคุณเหว่ยเจี๋ยดูเป็นคนที่ไม่ตัดสินอะไรง่าย ๆ จากภายนอก
ต้องเห็นของจริงก่อน
ประมาณนั้นค่ะ ต้องเห็นภาพจริง เห็นแก่นแท้ก่อน ซึ่งก็ก็ตรงกับการที่เขาปฏิเสธข้อเสนอไปในครั้งแรกไงคะ
อ๋อ จริงด้วย ปฏิเสธไปก่อน แล้วภาพจริงที่เปลี่ยนใจเขาได้ ก็คือตอนที่คุณคมสันชวนมาไทย บอกว่าพาเที่ยวสงกรานต์
ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ คือพาไปดูเอ่อคนต่อคิวยาวๆ รอส่งพัสดุที่เดอะสตรีทรัชดา
ตอนแรกเขาไม่เชื่อด้วยนะ คิดว่าจัดฉาก
ใช่ใช่ค่ะ แต่พอเขาลงไปดูเองไปคุยกับคน เดินสำรวจจนถึงเที่ยงคืนนั่นเนี่ยเขาเห็นเลย
เห็นอะไรครับ
โอกาสค่ะ โอกาสทางธุรกิจที่ชัดเจนมาก ๆ ในตลาดไทย ซึ่งตอนนั้นมันต่างจากจีนเยอะเลย โลจิสติกบ้านเรายังยังมีช่องว่างอยู่มาก
ภาพนั้นมันทรงพลังขนาดนั้นเลย
มากพอที่จะทำให้เขาโทรกลับไปบอกคุณคมสันทันทีว่า ผมพร้อมแล้ว ผมจะทำแฟลชกับคุณ
โอ้โห ตัดสินใจเร็วมาก แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เขาขอหุ้นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งๆที่คุณคมสันเสนอให้เยอะกว่า
ใช่ค่ะ จุดนี้ก็น่าสนใจมาก มันแสดงว่าเขาเข้าใจบทบาทตัวเอง แล้วก็ให้เกียรติให้คุณคมสันเป็นผู้นำหลักจริง ๆ คือมองภาพรวมมองเรื่องความเชื่อใจกันตั้งแต่แรกเลย
เข้ามาแล้วก็ลุยสุดตัวเลยใช่ไหมครับ ข้อมูลบอกว่าปีครึ่งแรกนี่แทบไม่ได้กลับบ้านเลย
ค่ะ กางเต็นท์นอนในโกดังในออฟฟิศ
บางทีนอนบนลังพัสดุ ไม่เจอหน้าลูกตั้งสองปีเต็ม โหฟังแล้วก็อดคิดไม่ได้นะว่ามันทุ่มเทมากหรือว่ามันเป็นวัฒนธรรมการทำงานที่อาจจะหนักไปไหม
อืม ณ เวลานั้นนะคะ มันคงสะท้อนความมุ่งมั่น การเสียสละที่อาจจะจำเป็นมาก ๆ ในการปั้นสตาร์ทอัพจากศูนย์เลยล่ะค่ะ คือลงมือทำจริงจัง อุทิศทุกอย่างเพื่อเป้าหมายจริง ๆ ซึ่งยุคสตาร์ทอัพบูมบูมก็อาจจะเป็นแบบนี้เยอะ แม้ว่าตอนนี้มุมมองเรื่อง work life balance อาจจะเปลี่ยนไป
พูดถึงสไตล์การทำงานก็มีคำพูดของคุณคมสันที่แบบดังมาก ตัวจริงด่าเก่งกว่าในหนังพันเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ได้ยินมาเหมือนกัน คือขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวด พูดตรง แรง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
ครับ
แต่ถึงจะดูดุดันภายนอกนะคะ เป้าหมายจริง ๆ คือประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็การแก้ปัญหาให้มันขาดไปเลย ทุกคนในองค์กรก็ยอมรับว่าเขาคือคนที่แก้ปัญหาได้จริง
มีตัวอย่างด้วยใช่ไหมครับ ที่พนักงานโดนตำหนิจนร้องไห้
ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายคนนั้นก็เติบโตจนได้เป็น Head of Product เลยนะคะ มันแสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับมาตรฐาน แล้วก็การพัฒนาคนจริง ๆ ไม่ใช่แค่ดุอย่างเดียว
และบุคลิกที่มุ่งผลลัพธ์มาก ๆ แบบเนี้ยเอ่อพอจะเอามาปรับใช้กับเรื่องอื่น ๆ ทั่วไปได้ไหมครับ แบบไม่ต้องดุดันขนาดนั้น
ได้สิคะ หลักๆ เลยคือเรื่องความชัดเจนค่ะ การสื่อสารเป้าหมายให้ตรง ชัดเจน การกล้าตัดสินใจ และการลงมือแก้ปัญหาอย่างจริงจัง คือความตรงไปตรงมา ความมุ่งมั่นในผลลัพธ์นี่แหละค่ะ ที่เป็นคุณสมบัติสำคัญในการขับเคลื่อนงานให้มันเดินหน้า
ไม่จำเป็นต้องด่าเก่งเท่าก็ได้
<laughs> พัน
ซึ่งพื้นฐานความเชี่ยวชาญเขาก็แน่นปึกมาก่อนแล้วด้วย จากการเป็นพนักงานดีเด่น ห้า ปีซ้อนที่อาลีบาบา
ใช่เลยค่ะ ประสบการณ์โชกโชนมาก ทั้ง Yahoo บี ทู บี Alibaba Cloud แถมยังเคยเป็นหัวหอกพัฒนา Alipay Wallet ระบบแจ้งเตือนอะไรพวกนี้ด้วย
โห
ประสบการณ์ตรงนี้เลยเป็นแต้มต่อสำคัญมาก ๆ ค่ะ คือ Flash Express ตอนนั้นต้องสร้างทุกอย่างจากศูนย์เลย การมีคนที่เข้าใจระบบเทคนิคโลจิสติกใหม่ ๆ จากจีนแบบลึกซึ้ง มาวางรากฐานเองเนี่ย มันทำให้ไปได้เร็วกว่าคู่แข่งเยอะเลย
มีคำพูดหนึ่งของคุณเหว่ยเจี๋ยที่ผมชอบมาก เขาบอกคุณคมสันว่า ผมเป็นนักพายเรือที่ดีมาก แต่ผมไม่มีเรือ คุณคือเรือที่ผมรอ
อือหือ ชัดเจนเลยค่ะ มันคือความสัมพันธ์แบบคู่คิดคู่สร้างจริง ๆ ที่ไว้ใจกันมาก ๆ
ครับ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของ Flash เนี่ย มันเลยไม่ได้มาจากคนคนเดียวจริง ๆ แต่เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก ๆ ระหว่างวิสัยทัศน์ของผู้นำกับความเชี่ยวชาญ ความทุ่มเทสุด ๆ พลังขับเคลื่อนของผู้ปฏิบัติงานอย่างคุณเหว่ยเจี๋ย สรุปได้ชัดเจนมากครับ ก็คือเบื้องหลังความสำเร็จของ Flash Express เนี่ย มันคือการรวมพลังกันจริง ๆ วิสัยทัศน์คุณคมสันบวกกับความเก่ง ความทุ่มเทแบบสุดขีด และก็สไตล์การทำงานที่ชัดเจน มุ่งผลลัพธ์ของคุณเหว่ยเจี๋ย ซึ่งเป็นคนเบื้องหลังคนสำคัญมาก ๆ
ค่ะ เรื่องนี้ก็อาจจะทำให้เราได้ฉกคิดนะคะว่า เออ ในเส้นทางสู่เป้าหมายไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวก็ตาม การมีคู่คิดหรือผู้เชี่ยวชาญที่ใช่ หรือการพัฒนาคุณสมบัติดีๆ ในตัวเราเองอย่างความมุ่งมั่น การแก้ปัญหาให้ตรงจุด หรือความชัดเจนในการสื่อสารแบบคุณเหว่ยเจี๋ยเนี่ย
ครับ
แต่ปรับให้เข้ากับสไตล์เราเองนะคะ มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จได้เหมือนกัน
น่าคิดตามจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อนะครับว่า ความทุ่มเทระดับที่ว่านอนข้างหลังพัสดุเนี่ย มันยังจำเป็นอยู่ไหมสำหรับการสร้างธุรกิจให้ยิ่งใหญ่ในโลกยุคนี้ หรือจริง ๆ แล้วมันมีแนวทางอื่นในการสร้างสมดุลระหว่างความสำเร็จกับชีวิตที่ดี ที่มันเป็นไปได้มากกว่าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่รับฟัง Smart Talks Daily Podcast ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆ เพื่อส่งต่อความรู้ดีๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีครับ